ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์พร้อมด้วยนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจประชุมติดตามคดีคลัสเตอร์ซุ้มยาดองขายเหล้าเถื่อนผสมเมทานอลโดยนายแพทย์ไพโรจน์กล่าวว่าจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดแบ่งเป็นผู้ป่วยวิกฤต 13 ราย ผู้ป่วยเร่งด่วน 3 ราย และผู้ป่วยไม่เร่งด่วน 9 ราย ผู้ที่อาการต้องสงสัยรายอื่น ประกอบกับผู้ที่อยู่ในจุดที่เป็นคลัสเตอร์ที่ทางกรมสรรพสามิตได้ประกาศเตือนออกไปในพื้นที่ 6 เขต 18 ร้านค้า ก็อยากให้รีบมาคัดกรองเพื่อทำการรักษา ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นได้รับการประสานจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ทั้งโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และโรงพยาบาลสิรินธร ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการถ่ายเทผู้ป่วยวิกฤตแล้ว ส่วนเรื่องการดำเนินการตัดตอนแหล่งผลิตและแหล่งจำหน่ายทางบกน.3 ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่สอบสวนร่วมกับกรมสรรพสามิตและกรมควบคุมโรคโดยปกติการกลั่นสุราจะพบเมทานอลขึ้นบ้างเล็กน้อยไม่เกิน 1,000 ppm แต่จากการตรวจสอบแหล่งผลิตโรงงานในซอยกาญจนา 25 พบว่ามีระดับเมทานอลสูงถึง 100,000 ppm ซึ่งที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยปีหนึ่งจะมีผู้ป่วย 50-100 ราย ส่วนใหญ่เป็นสุราธรรมชาติ ชาวบ้านต้มกลั่นกันเอง ส่วนผลของส่วนประกอบอย่างสุราเถื่อน อยู่ระหว่างการตรวจสอบของศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งผลน่าจะออกมาภายใน 1-2 วันนี้ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าอาคารชินวัตร 3 โดยยังไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน หลังถูกถามกรณีมีผู้ไปร้องต่อกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทย ปมถูกนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำพรรค นายกหันมายิ้มและโบกมือทักทายสื่อมวลชนเท่านั้น ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าอาคารชินวัตร 3 เพื่อหารือส่งมอบงานต่อให้กับนางสาวแพทองธาร ส่วนนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงก่อน พร้อมกับกล่าวกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆว่ายังมีบางพรรคที่ส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีมาไม่ครบ ทักษิณเข้าตึกชินวัตรปฏิเสธให้สัมภาษณ์บอกพูดไปเยอะแล้ว รับพรุ่งนี้ไปจังหวัดเชียงราย เยี่ยมชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าอาคารชินวัตร 3 ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ผู้สื่อข่าวได้พยายามขอสัมภาษณ์ แต่นายทักษิณปฏิเสธ บอกว่าพูดไปเยอะแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายใช่หรือไม่ นายทักษิณกล่าวสั้นๆว่าไปเยี่ยมชาวบ้าน ส่วนกรณีที่มีบุคคลนิรนามไปร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคเพื่อไทย เพราะนายทักษิณเข้าข่ายครอบงำพรรค โดยถามว่าได้เห็นข่าวหรือไม่ นายทักษิณหันมาตอบสั้นๆว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่ได้ใส่ใจ ถามว่าเป็นห่วงนายกรัฐมนตรีที่ถูกร้องในเรื่องนี้หรือไม่ นายทักษิณไม่ได้ตอบคำถาม และเปิดประตูขึ้นรถกลับทันที เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านระดับผู้บริหารของเว็บพนันออนไลน์แม่มน ขณะที่ในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จับกุม2ผู้ต้องหาตรวจพบพยานหลักฐานที่เป็นสำเนาบัตรประชาชนของบุคคลจำนวนมากคาดว่าจะเป็นบัญชีม้าและพบทรัพย์สินที่น่าเชื่อถือว่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอีกจำนวนหนึ่งจึงยึดไว้ตรวจสอบ ทั้งนี้หลังเดือนเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติการตรวจค้นเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายแม่มนที่โฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันผ่านทางแอปพลิเคชัน Mobile Banking หรือ Internet Banking โดยพบว่ามีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 5,000 ล้านบาทจับกุมผู้ต้องหาได้ 15 รายเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่องจนนำไปสู่การตรวจค้นบ้านระดับผู้บริหารของเว็บพนันออนไลน์ในวันนี้พร้อมทั้งจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติม ลูกจ้างแสบแอบลักสร้อยคอทองคำที่อยู่ในตู้โชว์นานนับปีรวม 646 บาทก่อนนำไปขายเอาเงินไปใช้จ่ายและเที่ยวเตร่ โดยตำรวจสน.พระราชวังสนธิกำลังตำรวจสืบสวนนครบาล 6 ร่วมจับกุมนายพิสารแสงจันทร์หลังลักเอาสร้อยคอทองคำที่อยู่ในตู้โชว์ด้านหลังไปโดยนำพวงสร้อยคอทองคำในตู้โชว์ชั้นล่างไปแขวนในตู้โชว์ชั้นบนและอาศัยจังหวะปลดตะขอเอาสร้อยคอออกมาจากพวงหลายเส้นจากนั้นนำพวงเอาสร้อยคอที่เหลือมาเก็บไว้ในตู้โชว์ชั้นล่างเช่นเดิมและทำทีจัดสร้อยคอที่ตู้ชั้นบนสะกิดให้สร้อยคอที่ปลดตะขอเอาไว้ตกลงมาใส่ในมือก่อนจะเอาสร้อยคอทองคำใส่กระเป๋ากางเกงโดยผู้ต้องหาทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่หลายครั้ง สอบสวนให้การยอมรับว่าได้ลักเอาสร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนัก 1-2 บาทของร้านไปจริงโดยเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายน 2566 จนถึงปัจจุบันครั้งละประมาณ 5-15 เส้นนำไปขายจนหมดโดยเงินที่ได้ก็จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเที่ยวเตร่ผู้ต้องหาลักเอาทองคำของบริษัทไปประมาณ 646 บาทมูลค่าความเสียหายกว่า 24 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพบลูกหมีขอเดินวนเวียนอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำพระปงคาดว่าหมีน้อยน่าจะพลัดหลงจากแม่ลงมาเที่ยวร้านอาหารริมอ่างพระปงทำให้นักท่องเที่ยวพากันแตกตื่นนักท่องเที่ยวที่นั่งรับประทานอาหารต่างหวาดผวาแต่ก็พากันถ่ายรูปส่วนเจ้าของร้านก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานปางสีดาให้มาช่วยจับออกจากพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติปางสีดาพร้อมกับสัตวแพทย์ของอุทยานมาถึงเจ้าหมีน้อยก็ขึ้นไปซ่อนอยู่พร้อมทำท่าทะเล้นเล่นอยู่บนต้นไม้ใหญ่อย่างสนุกสนานทำให้ผู้คนที่พบเห็นต่างพากันแอบอมยิ้มด้วยความเอ็นดูหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วใช้บ่วงคล้องขาหมีน้อยดึงลงมา ก่อนใช้ผ้าใบผืนใหญ่กางออกให้เจ้าหมีตกลงมาจะได้ไม่เกิดอันตราย ก่อนที่จะนำไปปล่อยกลับคืนสู่ป่าธรรมชาติ พร้อมแจ้งเตือนประชาชนรอบนอกเขต ถ้าพบเห็นสัตว์ป่าให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ห้ามเข้าใกล้ เพื่อป้องกันการทำร้าย เนื่องจากบริเวณป่าดังกล่าวค่อนข้างสมบูรณ์ อาจทำให้มีสัตว์ป่าพลัดหลง ลงมาใกล้บริเวณแหล่งชุมชนได้ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ